สวัสดี สวัสดีเธอจ้าเรามาพบกัน เธอกับฉัน สวัสดี สวัสดี เด็กๆคะเมื่อเวลาเราพบเจอกันนั้น เราจะต้องทักทายกันด้วยคำว่าสวัสดีนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเด็กๆ เราจะมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ เรื่องตัวเลขและจำนวนนับนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าคุณครูพึ่งจะให้เด็กๆฝึกอ่านตัวเลขอะไรบ้าง ไปดูกันค่ะ เด็กๆคะ เด็กๆเคยเห็นตัวเลขศูนย์ถึงเลขสิบกันไปแล้วนะคะ แต่สำหรับวันนี้นะคะเด็กๆ คุณครูพึ่งจะให้เด็กๆฝึกอ่านตัวเลขศูนย์ถึงเลขห้าก่อนนะคะ และก็ให้เด็กๆได้รู้จักจำนวน ของตัวเลขแต่ละตัวด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านตัวเลข และรู้จักจำนวนของตัวเลขแต่ละตัวกันนะคะ เอาละค่ะ เราไปดูตัวเลขกันค่ะ เด็กๆคะ นี่เลขอะไรคะ เด็กๆรู้จักไหมคะ เด็กๆเคยเห็นแล้ว ถ้าเด็กๆคนไหนจำไม่ได้นะคะ คุณครูพึ่งจะบอกให้นะคะ เด็กๆคะ คุณครูชื่อคุณครูอะไรคะ คุณครูพึ่งใช่ไหมคะ และเด็กๆคนไหนชื่ออะไรกันบ้างคะ เด็กๆทุกคนมีชื่อใช่ไหมคะ ตัวเลขนี้เขาก็มีชื่อเหมือนกันค่ะเด็กๆ ตัวกลมๆอย่างนี้นะคะ เด็กๆจำไว้นะคะว่าเขาชื่อว่าเลขศูนย์ เด็กๆอ่านตามคุณครูพึ่งค่ะ เลขศูนย์ เลขศูนย์เขาจะไม่มีจำนวนนะคะเด็กๆ เลขนี้เขามีชื่อว่าเลขหนึ่งค่ะเด็กๆ เด็กๆอ่านตามคุณครูพึ่งนะคะ เลขหนึ่ง เรามาดูจำนวนของเลขหนึ่งกันนะคะ นี่ค่ะ เลขหนึ่งเขาจะมีโดนัทหนึ่งชิ้นนะคะเด็กๆ เลขนี้นะคะเด็กๆเขามีชื่อว่าเลขสองค่ะ เด็กๆอ่านตามคุณครูพึ่งนะคะ เลขสอง เลขสองมีจำนวนโดนัทกี่ชิ้นนะ หนึ่ง สอง เลขสองเขาจะมีจำนวนโดนัทสองชิ้นค่ะ ตัวเลขนี้นะคะเด็กๆเขาชื่อว่าเลขสาม เด็กๆอ่านตามคุณครูพึ่งนะคะ เลขสาม เลขสามมีจำนวนของโดนัททั้งหมดหนึ่ง สอง สาม เห็นไหมคะ เขาชื่อเลขสาม เขามีโดนัทสามชิ้นค่ะ เลขนี้นะคะ เขาชื่อว่าเลขสี่ค่ะ เด็กๆอ่านตามคุณครูพึ่งนะคะ เลขสี่ เดี๋ยวเราไปดูจำนวนกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เลขสี่จะมีจำนวนโดนัททั้งหมดสี่ชิ้นค่ะ ตัวนี้นะคะเด็กๆเขามีชื่อว่าเลขห้า เด็กๆอ่านตามคุณครูพึ่งค่ะ เลขห้า เดี๋ยวเราไปดูจำนวนกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เลขห้ามีจำนวนโดนัททั้งหมดห้าชิ้นค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาทำการบ้านกันบ้างนะคะเด็กๆ หนังสือที่ใช้ทำการบ้านในวันนี้นะคะ นั่นก็คือหนังสือ Activities ค่ะ กิจกรรมที่ทำนะคะ ให้เด็กๆลากเส้นตามรอยปะ พร้อมกับระบายสีรูปภาพค่ะ เด็กๆคะ เวลาเด็กๆลากเส้นนะคะ เด็กๆไม่ต้องรีบทำนะคะ ค่อยๆทำไปค่ะ และเวลาระบายสี ก็ระบายสีสวยๆนะคะ วันนี้เด็กๆได้ฝึกอ่านตัวเลขศูนย์ถึงเลขห้า และได้รู้จักจำนวนของตัวเลขแต่ละตัวกันไปแล้วนะคะ คุณครูฝากไว้นะคะ ให้เด็กๆไปฝึกท่องฝึกอ่านตัวเลขเหล่านี้นะคะ เพราะเด็กๆจะต้องใช้ในการเรียนการสอนครั้งต่อๆไปนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูพึ่งขอจบวิชาคณิตศาสตร์ เรื่องตัวเลขและจำนวน เท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวคราวหน้าเรามาเจอกันใหม่นะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ